สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะชวนมา ดูวิธีการต่อใบเตยนะคะ เพื่อที่จะมาพับดอกกุหลาบ ดอกใหญ่นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นใบเตยขนาดเล็กและก็สั้นนะคะ แบบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ต่อใบเตยกันเลยค่ะ วิธีการพับดอกกุหลาบดอกใหญ่นะคะ บางครั้งเราหา ใบเตยที่ใบยาวและใหญ่ไม่ได้เนาะเราก็จะใช้เป็นใบเตยที่สั้นๆแบบนี้นะคะก็ได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ พับได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ห่างจากโคนนะคะอยู่ที่ประมาณ2นิ้ว ประมาณนี้2นิ้ว แล้วแต่นะคะ ตรงโคนนะคะแล้วแต่ใครอยากได้ก้านยาวก้านสั้นนะ ตั้งฉากขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็พับไปด้านหลังค่ะ ให้เป็น สามเหลี่ยมในลักษณะนี้นะคะทีนี้พับ ครึ่งของใบค่ะเข้ามา อยู่ระหว่างกึ่งกลางในลักษณะนี้ อันนี้นะคะจะเป็นด้านหน้า อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะ ในลักษณะนี้นะคะทีนี้ก็จะกดนะคะด้านบนลงมาค่ะ อยู่ในลักษณะนี้ แบบนี้ค่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะเราดูมุมตรงนี้ จะเป็นปลายแหลมในลักษณะนี้นะคะตรงนี้ก็ จะตั้งฉากแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาม้วน นะคะ ตรงนี้จะเป็นแกนกุหลาบนะคะ ม้วนมาค่ะ อยู่ที่ประมาณ1หรือ2รอบก็ได้นะคะแล้วแต่ พอถึงตรงนี้นะคะ สุดตรงรอยพับนะคะ มือขวาของเรานะคะกด พับใบเตยค่ะแล้วก็นิ้วโป้งนะคะเกี่ยวตรงนี้ขึ้นมา ให้เขาเป็น ไม่ให้ใบขยับเนาะ ในลักษณะนี้ แล้วก็ม้วนค่ะ ถึงตรงนี้นะคะใกล้จะสุดพับค่ะ หมุนค่ะซ้ายมือก็หมุนนะคะแล้วก็ส่วนขวามือก็จะกดพับนะคะนิ้วโป้งนี้ก็จะเกี่ยวใบ แบบนี้ พับ ตรงนี้จะเป็นแกนกุหลาบนะคะเราจะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อย อันนี้นะคะ ใกล้จะสุดใบละเดี๋ยวพับอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้นะคะสุดใบหนึ่งใบ เดี๋ยว มาต่อ ด้วยใบที่สองกันค่ะเดี๋ยวหากรรไกรก่อน ต่อด้วยใบที่สองนะคะซ้ายมือตัวนี้จับดอกตัวนี้นะคะให้แน่นเนาะแล้วก็จะมา จับใบที่สองนะคะขึ้นมาเพื่อที่จะมาต่อเดี๋ยวเราดูมุมนะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดให้เขาเป็นช่วงปลายแหลมนิดหน่อย ในลักษณะนี้ หันหน้าใบนะคะให้เหมือนกันเนาะแล้วก็สอด ต่อกันค่ะ ด้านหลังจะเป็นในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นในลักษณะนี้สอดต่อเข้าได้เลยค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับนะคะ ดึงเสร็จแล้ว แบบนี้ ตรงนี้ขึ้นให้เขา เท่ากัน นะ ใบแรกจะเป็นในลักษณะนี้ค่ะต่อมาก็จะเป็นใบที่สองนะใบที่สองนะคะก็พับต่อได้เลย นี้ พับต่อได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่จับไม่ถนัดแล้วนะคะเราก็เปลี่ยนวิธีการจับนะเป็นวิธีการจับนะคะตัวนี้ ทางขวามือนี้จับให้แน่นก่อน ซ้ายมือนะคะหนีบ นิ้วชี้นะคะนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะหนีบโคนใบไว้ แบบนี้แล้วนิ้วโป้งนะคะกด เพื่อที่จะไม่ให้เขาเด้งออกเนาะอันนี้จะเป็นใบที่สองเราจับให้กระชับเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าใครกลัวไม่สวยนะเราก็สามารถที่จะตัดปลายของเขาออกได้นะคะนิดหน่อยเนาะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะพับนะคะพับแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ หมุนนะคะ ซ้ายมือก็หมุนนะคะขวามือก็จะพับในลักษณะนี้นะคะมุมแหลมเนาะตรงที่พับนะคะตรงนี้มุมแหลมเนี่ยเราพยายามให้เขาสับหว่างกันนะคะจะได้สวยงามเนาะดอกกุหลาบเราจะได้สวยเนาะ อันนี้ในกรณีที่ ใบเตยเราเล็กและสั้นนะคะเราก็จะเอามาต่อกันในลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็จะเริ่มได้ดอกกุหลาบดอกใหญ่นะคะเสร็จแล้วต่ออีกนะคะ เป็นใบที่สามค่ะ ตัด เฉียงในลักษณะนี้ เสียบต่อได้เลย นะคะ เดี๋ยวจะตัดออกช่วงนี้นิดนึงนะคะอันนี้นะคะใบเตยนะคะผ่านการตัดมาแล้วนะคะ1คืนเนาะ ตัดตอนเย็นตอนเช้าก็มานั่งพับแบบนี้นะ ใบเตยจะไม่แตกนะคะแล้วก็ ไม่กรอบแล้วเราก็จะพับง่ายนะก่อนที่จะพับนะคะเราก็จะเอาใบเตยเนี่ยไป เช็ดด้วย น้ำมันนะคะหรือ น้ำมันมะกอกก็ได้น้ำมันพืชก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นใบที่3นะคะ เห็นไหมว่าอันนี้ใบที่3แล้วนะคะก็สุดแล้วพับได้แค่รอบเดียวต่อมานะคะจะเป็นใบที่4ใบนี้อาจจะไม่สวยนะนี่ ตัดออกนะคะแต่เราก็ทำก็สวยได้อยู่นะ สอดเข้าไปเลยค่ะต่อกันอันนี้จะเป็นใบที่4นะคะทุกคน กดพับได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวตัดออกนิดนึงเพราะว่าปลายเขามัน อันนี้นะ นี่นะ นี่จะเป็นดอกกุหลาบดอกใหญ่นะคะ วิธีการต่อเนาะเหมือนกัน ต่อแบบนี้เลยง่ายๆดีค่ะ พอใกล้จะสุดใบแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบเลยนะ เป็นดอกกุหลาบดอกใหญ่ตรงนี้อาจจะบังคับเขายากหน่อยนะ กดไว้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้เขาเด้งออกนะทุกคน พอกดไว้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะเรากดแรงนะพอกดแรงเดี๋ยว ใบเตยของเราเนี่ยมันจะช้ำนะคะ พลิกลงค่ะ เพื่อที่จะพับ ด้านล่างลงนะคะ แล้วให้นี้ก็ม้วนได้เลย ต่อไปเราจะใช้ถ้าเกิดว่าอยากได้ก้านยาวเราก็ปล่อยไว้ยาวๆนะคะ แบบนี้นะคะจับไว้กระชับแล้วก็ มัดด้วยเชือกหรือเราจะแม็กเอาก็ได้นะคะทุกคนอันนี้จะบอกวิธีกันนี่ อันนี้เดี๋ยวแม่นวยจะแม็กเอานะ หนึ่งครั้ง ถ้าเกิดว่า ตัวไม่อยู่เราก็หนึ่งก็ได้ สามก็ได้เราจะใช้เป็นเชือกมัดก็ได้นะคะหรือใช้แม็กก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยนะคะทุกคน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกกุหลาบดอกใหญ่นะคะเราจะตกแต่งด้วยใบหรือเราสามารถที่จะทำ หาอะไรมาตกแต่งด้านล่างก็ได้นะคะจะได้สวยงามเนาะอันนี้มาบอกวิธีเคล็ดลับ